เป็นพระพุทธรูปโบราณนะคะที่ได้ถูกนำมาถวายหลวงปู่ในสมัยแต่ก่อนนะคะ นี่คือเป็นพระพุทธรูปโบราณ เป็นสำริดนะคะ นี่คือ ที่ประดิษฐานขององค์หลวงปู่ริมรัตนมุนีนะคะ เป็นพระเถราจารย์ ที่มีวาจาสิทธิ์นะคะและก็เป็น พระเกจิอาจารย์ที่ดำริในการสร้างพระกริ่งโปร่งฟ้าและเหรียญหลวงปู่ริมกายทิพย์ และหลวงปู่ริมรุ่นอื่นๆนะซึ่งเป็นที่ต้องการของ นักสะสมและก็ผู้เดินทางข้าราชการ และก็ผู้เป็น พ่อค้าประชาชนเพราะมีความเชื่อว่าเมื่อได้เหรียญหลวงปู่ไว้ครอบครองแล้วนะคะก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดแล้วก็จะประสบความโชคดีนั่นเองโดยเฉพาะเหรียญ พระกริ่งโปร่งฟ้าขององค์หลวงปู่นะคะ ซึ่งเป็นที่ต้องการของผู้คนอย่างมากทีเดียวนะคะ